ถึงแล้วค่ะ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยค่ะ ตอนนี้เด็กจิ๋วนะคะ ก็จะมาเช่าจักรยานอยู่ค่ะ
เออน้องพิมพ์เช่าเหรอคะ
เออแคมูลค่ะ แต่เด็กจิ๋วจะแต่เด็กจิ๋วจะนั่งรถแดง
นั่งรถแดง
เออเด็กจิ๋วทำยังไงคะ
เด็กจิ๋ว
จะหาเชือกผูกลากไปเหรอคะ
จะหาเชือกผูกลากไปกับจักรยานนะคะ
จริงเหรอคะ
เหนื่อยแย่เลยนะเนี่ยมันหนักนะเนี่ย
ใครเหนื่อยคะ
คนที่คล้องด้วยสิแต่ไม่ใช่เจน่าแน่นอน
เจน่าไงอ้าว
ฮะ
เจน่าแหละ
ไม่ใช่มูลนั่นแหละเพราะว่าเจน่า
เออแค่มุนแค่มุน
เพราะว่าเจน่าไม่ไหวแล้วบาบาก็
เจน่า
ใช่
ต้องคอยถ่ายหนูด้วย
เลือกจักรยานอยู่คันละสามสิบเช่าสามสิบบาทได้ทั้งวันเลยค่ะ อ๋อนี่อย่างนี้ก็ได้
เออเออแบบนี้กัน
อ๋ออย่างเงี้ยเพราะว่าแฮนด์มันมานี่หน่อยเนาะ
แล้วมีที่มัดด้วย นี่ติดตั้งเสร็จแล้วค่ะเด็กจิ๋ว
<laughs> โชคดีอะที่ร้านจักรยานเขามีอันนี้ให้ยืม
แล้วใครจะขี่คะแคมมุน
ใช่
คุณป๊าค่ะคิดว่าพ่อแม่คิดว่าแม่ไม่สามารถนะมัน
ก็ป๊าป๊านั่นแหละ เออ เจน่าก็ไม่ไหวหนักเกินไป
ไม่ไหวอ่ะ
เจน่ามีหน้าที่แค่เข็นตอนเดิน ใช่ไหมน้องพิมพ์
ใช่
เป็นไงป๊าจะไหวไหมเนี่ย
ไว้
ไหวลองแล้วลองแล้วไปแล้วไป
อ่ะอ่ะอ่ะ
หนูเอากล้องโกโปรไว้ข้างหลังนะคะป๊าป๊า
แล้ว
กระเป๋าได้ลูกเอาป๊าไม่ออกถนนไปอ่ะ ฮะมันขรุขระ ออกถนนไป เอาไปอ้อมหน้ารถนู่นอีก น้องเพมบ๊ายบาย
ไว้ค่ะไว้
เป็นไงคะ
นี่ค่ะ
อ่าจุดแรกที่จะแวะคือวัดมหาธาตุเดี๋ยวเลี้ยวเลี้ยวขวาเข้าเลยนะป๊าป๊า เดี๋ยวเราจะมาที่วัดมหาธาตุอันนี้เป็นจุดหมายแรก
ฉาบอร่อยนะคะ
<laughs> ถุงเท่าไหร่คะ
ถุงยี่สิบ
เอากล้วยฉาบแล้วก็
นี่เด็กจิ๋วจะกินนี่ค่ะเก็บว่าวค่ะ
ข้าวเกรี๊ยวว่าวเท่าไหร่คะ
เก็บว่าวสามสิบค่ะ
ท่านผู้ชมคะนอกจากรถเข็นใหม่แล้วนะคะเด็กจิ๋วยังมีกระติกน้ำอันใหม่นะคะมานำเสนอด้วยค่ะนี่นะคะก็จะเป็นน้ำเก็บความเย็นได้ค่ะ
แล้วทำอะไรได้อีกคะ
แล้วก็กินได้ค่ะก็เวลากินนะคะก็
กินยังไงคะสาธิต อมเลยเหรอคะ
ก็ดึงขึ้นมาก่อนแล้วก็
อ่าแล้วไงอีกคะก็ดูธรรมดานี่คะ
แล้วก็มี ใช่ค่ะแล้วก็กดลงไปเวลาปิดแล้วก็ตรงนี้นะคะตรงนี้เอาไว้ฉีดความความ
โอ้
อืมโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ พ่นสเปรย์ได้ด้วย
ใช่ค่ะเวลาเราร้อนอะไรแบบนี้
อ๋อเหมาะกับที่นี่มากเลยอ๋อฉีดเข้าปากด้วย
เออ ไหนฉีดใส่หน้าสิคะ
<laughs> โอ้พอแล้วค่ะชุ่มแล้วค่ะใครให้มาคะเนี่ย น้องอะไร
เอ่อน้องโมบายค่ะนี่คือของร้าน
น้องโมบายเป็นเอฟซี น้องพิมพ์แล้วคุณพ่อเขาขายแล้วเขาก็เลยส่งมาให้น้องพิมพ์
ร้านโมบายนะ
อืม
อันนึง
ฟรีเลยเหรอคะเคมุน
ใช่ร้านโมบายสปอร์ตค่ะอ่ะมาแล้วค่ะขนมที่ต้องการ
น้ำเต็มหน้า เย้
ไว้ก่อนค่ะน้องพริม
อันนี้นะคะจริงๆมัน
แกะยังไงเนี่ย
มันติดหลังคาได้นะแล้วร้อนแบบนี้เราติดหลังคาไหม
นี่มีเสาอากาศขึ้นมาแล้วค่ะ
นี่
เสาอากาศเลยฮะ
เสาเราก็ดึงเสาขึ้นมา
เสาเสาเสา เอาหลังคาคุ้มเลยค่ะ
คือไอ้รถเนี่ยมันมีสองแบบแบบมีหลังคากับแบบไม่มีหลังคาราคาต่างกันนิดนึง
แต่ของเราเลือกแบบมีหลังคาค่ะ
เราเอาแบบมีหลังคาเพราะว่ามันจะร้อนอ่ะจะน่า
น้องพิมร้อนไหมคะเอาพัดลมค่ะ
อุ้ยขอโทษนะ ไอ้จิ๋มมองไม่เห็น
อ่ะน้องพิมพัดลมค่ะ
โอ้เจ๊น่าพกพัดลมมาด้วยเหรอคะ
โอ้เด็กจิ๋วมันจะสบายเกินมั้งคะเด็กจิ๋วคะ
เออนี่นี่รถวีไอพีเลยปะ
คนแถวนี้เขาหมั่นไส้กันใหญ่นะคะเด็กจิ๋วฮะ
ฮะ
คนแถวนี้มันไส้กันทุกคนเลยค่ะ
แล้วก็มันจะมีกระเป๋าแต่ถ้าเกิดว่ารุ่น
หนูติดตั้งแอร์ไว้ตรงนี้
รุ่นที่มันไม่มีหลังคา มันก็จะไม่มีกระเป๋าตรงนี้ด้วย มันก็จะเป็นรถเฉยๆธรรมดา
เพราะอันนี้เอาไว้ใส่หลังคา
น้องพิมคะสบายเกินไปแล้วค่ะมีทั้งพัดลมทั้งน้ำทั้ง
โอ้โหแล้วกิน
ขอ
ขนม
ขนมด้วยอ่ะ โอ้โห
มีทุกอย่างเลยค่ะน้องพิม
ดูดิอ่ะแล้วแล้วเขาเก็บว่าจะแกะยังแม่จะได้แกะให้
ดู
เดี๋ยวไว้ก่อนค่ะ
อ่ะเก็บไว้ก่อนไว้ข้างหลังก่อนนะ แต่สมัยนานมากแล้วอ่ะหลายร้อยปีอ่ะคือกรุงสุโขทัย แล้วก็ย้าย
จริงไหมคะ
ใช่แล้วก็ย้ายไปเป็นกรุงศรีอยุธยาคือจังหวัดอยุธยาที่เราเคยไปอ่ะจริง
ที่มีก้านกล้วยเหรอคะอยุธยา
เอออยุธยาที่มีช้างก้านกล้วยค่ะแต่ว่าสุโขทัยนี่คือก่อนช้างก้านกล้วยอีกนะนานมากแล้วว่าแล้วปัจจุบันก็เป็นกรุงเทพมหานครอะไรนะอมรรัตนโกสินทร์
ไม่ใครละอยุธยาไม่ใช่พอนครราชสีมาไงจำไม่ได้แล้วอ่ะ
บุรีลมอุดม
ลมอุดมและ
นะฮะ คะ อวตารค่ะสิ
จากพระเตีย
ค่ะก็ตีเรื่องฉันนิ้วกลางมาเสร็จ
หยุดอ่ะ
ตรงนี้คือวัดอะไรแคมูล
วัดมหาธาตุค่ะ
หาเจอไหมคะ
<laughs> คงเจอค่ะ
อุ้ยจาน่าเย็นสบายนะ
<laughs> เย็นเหงื่อไหลเป็นทางเลยค่ะเป็นน้ำเลย
กลายเป็นทะเลเหงื่อเลย ตรงไหนคะ
หาที่ร่มๆเลยค่ะ
นี่ก็ลมเลย
นี่เป็นโบราณสถานน้องพิมพ์ดูดิเมื่อก่อนอ่ะก็จะสวยงามนะจะน่ารู้ป่ะเขาก็จะเป็นมีเป็นหลังคาเป็นอะไรเป็นเหมือนวัดสวยๆเหมือนปัจจุบันแบบที่เคยเห็นวัดสวยๆอ่ะแต่มันเก่าแล้วโดนแบบ ทำลายไปบ้างอะไรบ้างก็ เป็นแค่นี้เหลือแค่นี้เหลือ